จุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอกขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรให้ท่านช่วยเปิดทางชีวิตให้ร่ำรวย ท่านผู้ฟังคะ ความเชื่อเรื่องการจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอกนั้น เชื่อว่าเป็นการขอขมากรรม ขอโชคลาภวาสนา ขอเงินขอทองให้สมหวัง หรือเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์ หากท่านชีวิตติดขัด หรือว่าไม่มีความสุข ให้ลองทำดูนะคะ วิธีการให้ทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก สอง ให้จุดธูปกลางแจ้ง ปักธูปลงในกระถาง หรือว่าลงดินก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก ขอแนะนำให้ทำก่อนเที่ยงวัน หลังจากนั้นให้ว่าดังนี้ ตั้งนะโมสามจบแล้วตั้งอธิษฐานจิต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขออัญเชิญ ครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทพเทวาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ที่เคยผูกพันกันมาในอดีตชาติ ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าให้บอกชื่อและนามสกุลปัจจุบันของท่านค่ะ ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง และอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับสิ้นหมดไป หลังจากนั้นให้ว่าคาถาขอขมา อิมัง มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทธารามิ ทุติยัมปิ มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทธารามิ ตติยัมปิ มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทธารามิ ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานที่ไม่ชอบ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานที่ไม่ชอบ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานที่ไม่ชอบ ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชค มีลาภ มีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม ต้องบอกว่า หากท่านเลือกทำในวันดีฤกษ์ดีได้ตามความเหมาะสม หรือหากเราตั้งมั่น มีจิตใจที่ดี ก็ย่อมได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกัน หากท่านใดเคยทำแล้ว จะเห็นผลลัพธ์ในตัวของท่านเอง ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น มีเงินมีทองตามความปรารถนานั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนั้น อยากจะบอกว่า คนทุกคนที่เกิดมานั้น เรามีเจ้ากรรมนายเวรของเราติดตัวมากันทุกคน และจะมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่สองแบบ จะขออธิบายให้เข้าใจดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่งคือเจ้ากรรมนายเวรแบบมีชีวิต และแบบที่สองคือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นจิตวิญญาณอยู่ ขอเริ่มจากเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตเป็นเรื่องแรก เพราะเราได้พบเจอและสัมผัสกันอยู่ทุกวัน และเป็นวิบากกรรมที่ส่งผลกับเราแบบวันต่อวันค่ะ เจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตก็คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันกับเราที่ยังมีลมหายใจอยู่ ในชาตินี้เขาอาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อน คนในที่ทำงาน เจ้านาย ลูกน้อง คนข้างบ้าน หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ หรืออาจจะเป็นคนไกลตัวที่อยู่ห่างกันก็ได้ แต่ยังเฝ้ารอที่จะมาเจอเรา มาสร้างเรื่องราวให้เราต้องสูญเสียต้องปวดหัว หรือต้องการให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ หรือพบอะไรที่ไม่ดีบางอย่างในชีวิตค่ะ วิธีง่ายๆที่เราจะรู้ได้และสังเกตได้ด้วยตัวเองว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรในแบบนี้หรือไม่ ก็คือต้องเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นคนหรือสัตว์ต่างๆที่นำความเดือดร้อนมาให้เรา มาสร้างความกังวลใจ มาต่อแยเรา นำความไม่สบายใจมาให้เราอยู่ตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่เราเห็นหน้าก็อยากจะหนีไปให้พ้น ไม่อยากพบไม่อยากเจอ แม้แต่จะทำอย่างไร หนีไปไหนก็ยังหนีไม่พ้น ประเภทนี้แหละคือเจ้ากรรมนายเวรแบบมีชีวิต ที่ตอนนี้มาถึงตัวเราแล้ว แต่เมื่อเรารู้ตัวดีแล้ว รู้จักเขาว่าเป็นใครแล้ว พยายามทำดีกับเขา เข้าใจเขา ยอมเสียสละ ยอมทำตามที่เขาขอร้อง เลี้ยงดูเขา หรือแม้กระทั่งมีเหตุการณ์บางอย่างที่เรามีส่วนเกี่ยวข้อง มาทำให้เขาไม่พอใจ ซึ่งก็คือการชดใช้ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย สังเกตดูง่ายๆ สังเกตดูง่ายๆก็ได้ว่า เจ้ากรรมนายเวรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดี พูดและทำกับเรา คิดกับเราดีขึ้น ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเขาพอใจ และได้รับการชดใช้กรรม ที่เราได้เคยก่อไว้กับเขาแล้ว ทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันกรรม เจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิต คือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่ะ และมันอาจจะยากมากที่คนทั่วไปอย่างเราเราจะรับรู้ เพราะสภาพของเรากับเขา มันอยู่คนละมิติกัน คนละภพละภูมิกัน จึงไม่อาจสื่อสารกันได้ตามปกติของคนธรรมดาทั่วไป และยิ่งบางคนที่ไม่เชื่อเรื่องของกรรม การทำบุญกุศล การอุทิศผลบุญให้แก่ผู้อื่น ยิ่งเป็นการยากที่จะสื่อสารกันได้ ดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงเน้นการทำบุญทำทาน การถือศีล และการปฏิบัติธรรม ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตมีพลังที่สูงขึ้น สามารถส่งผ่านความรู้สึกที่ดีงาม ไปถึงอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำ เพราะเมื่อผู้รับเป็นจิตวิญญาณที่มีความละเอียดอ่อนของรูปกายที่แตกต่างไปจากมนุษย์ทั่วไป มีทางเดียวที่จะสื่อสารกับเขาได้ ก็ด้วยจิตเหมือนกันกับเขาค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณนั้น เราต้องปรับสภาพจิตใจของเราให้ละเอียดพอที่จะติดต่อกับเขา เพื่อที่จะได้ขอโทษและขออโหสิกรรมจากเขาได้นั้น โดยการทำสมาธิ ซึ่งเป็นการสำรวมจิตที่หยาบให้ละเอียดขึ้น ซึ่งเป็นการสำรวมจิตที่หยาบให้ละเอียดขึ้น เมื่อเราทำสมาธิได้ สามารถรวมจิตได้แล้ว เราก็จะสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณได้ บางคนที่เริ่มทำสมาธิอาจสงบน้อย ก็สำรวมจิตได้น้อย การสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวร เขาก็รับรู้แต่สัมผัสไม่ได้ ก็เพราะจิตยังไม่สามารถปรับให้มีคุณภาพ ให้เข้ากับชีวิตที่อยู่ต่างมิติได้ จึงไม่อาจติดต่อสื่อสารกันได้ค่ะ ทั้งนี้การฝึกสมาธิให้เกิดพลังจิต และเป็นพลังจิตที่ดีนั้น เราต้องเริ่มจากบุญที่มาจากการทาน ศีล ภาวนา และต้องทำเป็นขั้นเหมือนขั้นบันได ไม่มีการละ ไม่มีการลัด กระโดดข้ามขั้นตอน
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ